ไปหน้าร้อนละตา
ครับวันนี้เรามาเปิดใจตาชาญนะครับ
เขาผิงไฟหน้าร้อนไม่ค่อยเจอเขา
โอ้หน้าร้อนไม่เจอหน้าหนาวจะเจอ
จีบสาวสมัยก่อนนะครับ
หน้าหนาวจะเจอ
จีบสาวต้องไปหน้าหนาวใช่ไหมตา
ผิงไฟ
ไปจีบสาวจะต้องไปหน้าหนาว
หน้าหนาวนะจำไว้นะใครยังไม่มี
อ่า
จำไว้
คู่นะ
อ๋อครับ
พี่
สมัย
ครับ
แหวงยังไม่มีคู่
แต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้นะสมัย
ต้องไปหน้าหนาว อ๋อ
สมัยนี้ไม่ได้เหรอตา
แต่ก่อน ไม่มี
แต่ไม่นี่มีไม่มีหน้าใช่ไหมตา
เอา
มีแต่เขาไม่ผิงไฟเหมือนสมัยนี้แต่ก่อนไม่ผิงไฟ
ไม่ผิงไฟ อ๋อหน้านี้เขาเปิดฮีตเตอร์ในบ้านเลย
ครับครับ
เออเวลาเวลาเราเข้าไปพ่อแม่น้อง
อืม
หรือผู้สาวเขาผิงไฟอยู่พอ
อ่า
อ๋อ
เราไปคุยสาวปุ๊บ
ครับ
อีกไม่นานอีกไม่เกินสิบนาทีหรือที่
อืม
พ่อแม่เขาขึ้นไปนอน
เขาจะหนีเขาจะหนีเขาเปิดโอกาสใช่ไหมเขาเปิดโอกาส
อ้าวอ้าวพ่อแม่ขึ้นไปนอน
ใช่มันเป็นอย่างนั้น
เอ้ย
อันนี้คือประวัติเดิมๆเคย
ไม่ไม่พ่อเดี๋ยวพอพอพ่อแม่เขาขึ้นไปนอนแล้วทำไงตอนนี้
ก็นั่งคุยสาวผิง
อ่า
นั่งคุยต่อ
ไฟแหละ
โอ
เออนั่งคุ้ยต่อ
เลย
ย
คุยดึกไหมพ่อ
ก็แล้วแต่แล้วแต่เราแบบว่า
แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมตา
ไม่ไม่ไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์แบบว่า
อ๋อ
คือเราอยากนอนแล้วหรือเปล่าเราหิวนอนหรือเปล่าถ้าเราหิว
อืม
อืม
อ๋อ
นอนแล้วก็เออ
โอ้
วันนี้กินข้าวกับอะไร
โอ้น่ารัก
เขาบอกว่ากินแกงหน่อไม้ไล่
โอ้
รู้แล้ว
โอ้
พอเขาพูดคำเดียวอย่างนี้รู้แล้ว
ว่า
ว่าเขาอยากจะไล่เรา
อ้าว
หน่อไม้ไล่โอ้คือไล่ไง
เราก็ ใช่
หน่อไม้ไล่
ไม่ไม่งั้นก็กลับก่อนนะครับ
กลับก่อนนะครับ
เออกลับก่อนนะแต่แต่ก่อนไม่ค่อยมีครับผมนะ
อืม
ไม่มีครับผมนะ
ตาขออนุญาตเขาจะไล่เรามีวิธีกี่วิธีอ่ะมีวิธีแบบไหนบ้างอ่ะ
เออ ก็ก็มีวิธีอย่างนี้แหละ
ครับ
อืม
กินหน่อไม้ไล่
เออ แล้วก็ หนึ่งก็ก็เขาก็แบบว่าอะไร
อืม อืม
มันมันจะแสดงออกมาเราเห็นแบบว่า
อ๋อ
เออง่วงอืม
ง่วง
อ๋อหาวนอน
ปกติหรืออะไรเออเออทำนองนี้นะ
อย่าเข้าอย่าเข้าห้องน้ำ
ทำนองนี้ก็ก็เราก็เราก็รับมุกเขาได้
ครับ
อ๋อ
ก็แสดงว่าเขาเขาไม่อยากเขา
อืม
ไม่อยากให้เราอยู่แล้ว
หิวนอนแล้วเออ
เอาอยู่นอนแล้วอ๋อเป็นกันเลย
เขาพอแล้ววันใหม่ค่อยมาใหม่
อะไรก็มา
มาไหมวันวันต่อไปมาไหม
ก็มาเหมือนเดิม
มาอีกโอ้โห
มาอีก มาอีก
รักรักจริงต้องตื้อหน่อยเนาะ
รักจริง
ใช่เออ
อ๋อตื้อเท่านั้นที่คลองโลกไม่ตาย
มาอีกแล้วเวลามาเนี่ยเอาเอาอะไรมาฝากเขาไหมพ่อ
ใช่
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรมาฝาก
โอ้ไม่มีอะไรเลยโอ้ตา
อ้าวแล้ว เอาแต่ใจมา
มีแต่ใจ
ทำไมพ่อไม่เอาหมักตะขบเอาหมักกะทัน
โอ้
มันมันไม่มีมันไม่มีเหมือนสมัยนี้มันไม่มี
เอามาเขียบมาฝากอ๋อไม่มีเหรอ เหรอ
มันหายากเนาะ
เออ
ทุกวันนี้พ่อเวลาไปหาสาวต้อง เค เอฟ ซี ต้องมีพิซซ่านะพ่อ
เออ
ใช่แล้ว
นะทุก
แต่ก่อนมีบักไฟป่ะครับ
ทุกวันนี้ต้องขี่รถยนต์ไปมอเตอร์ไซค์ไปสมัยก่อนเดินไป
สมัยก่อนเดิน
อ๋อ
จะข้ามจะลงไปเขาวงไปหา
ไป
ครับ
ผู้สาวเขาวงน้องคน
อืม
โอ้ไปถึงเขาวงเลยเหรอ
น้องผือ ก็เดินข้ามเขาลงไป
ว้า
บ้านกกอกไปเขาวง
ใช่เดินข้ามเขา
ซาวกิโล ยี่สิบกิโลพ่อประมาณ
ยี่สิบกิโล
สามสิบ
สามสิบกิโล
สามสิบ
สามสิบ
นั่นแหละ
อื
เดินข้ามเขาไปจีบสาว
มทรหด
จะมาอำเภอนาเก
อืม
ก็เดินข้ามเขามา
อ๋อเป็นไงเนาะ
เออ จะไปเตางอยก็เดินข้ามเขาไป
ครับครับครับ
อืม
แค่นี้
เออไปก็ต้องไปพักอยู่ประมาณสองคืนสามคืนพอคุย
อืม
อ๋อ
สาวแล้วก็เดินกลับขึ้นมา
ครับ
อืม
ต้องต้องมีเพื่อนไป
โอ้ไปนอนที่ไหนสองสามคืนน่ะ
เออ
นอนบ้านสาวอ่ะ
เอา
นอนในต้นไม้เหรอ
ก็นอน คือพ่อแม่เราเคยพาไปพาไปอะไรไปขอข้าว
อืม อ๋อ
เออไปขอข้าว
อ๋อไปขอข้าวตาชาญเคยไปขอข้าวนะ
โน
เคยไปขอข้าว
รู้จักชาวบ้านฉะนั้นก็เลยไปนอนบ้านเขา
เออ
คุณนึกว่าไปจีบสาววันไหนก็ไปนอนมานั้นสองสามคืนค่อยกลับไง
เนาะ
ก็ไปบ้านนั้นแหละเพราะว่า
บ้านนั้นแหละ
เรารู้จักเขาเราถึงไปแล้วก็ไปขอนอนบ้านเขา
อ๋อ
นอนไหนล่ะพ่อ
อืม
ไปนอนตรงไหน
นอนไหน
ก็บ้านไหนที่เราพ่อแม่เรามีเพื่อน
พ่อ หืม อ๋
อ๋อ
เออแล้ว
อนึกว่าไปนอนบ้านสาวไม่ใช่เนาะ
ไม่
อ๋อเขาไม่ให้นอนหรอกเนาะ
เออ เขาไม่ให้นอน
เขามาให้นอนแล้ว
โดนไม้หน้าสามแน่ๆเลย
เออไม่ให้นอน
อืม
เขาก็ถามเรามาพักบ้านใคร
ครับ
อืม
เออเราก็มาพักบ้าน คนนั้นคนนี้พักบ้านญาติเราเคยมา
อื
อืม
ม
มันไม่ได้เด้อ
ตาไปคนเดียวบ่
อืม
ไม่ไปคนเดียว
มีเพื่อนไหม
เอา
ต้องมีเพื่อนไปไปทีไรต้องสองสองคน
บอกมีเพื่อนอยู่ สองคน
สองต้องสองคน
ขึ้นไป
สอง
ครับ
สองสามสองสาม
คนขึ้นไป
เพราะมันป่าป่าเขาเนาะตาเนาะ
นั่นแหละ ใช่
แล้วสมัยนั้นตาเนี่ยเวลาตาไปเนี่ยตาได้เอาเงินถือเงินไปด้วยไหมมันใช้เงินได้ยัง
เออ
ไม่มี
ไม่มีเงิน
ไปตัวเปล่า
ไปตัวเปล่าๆ
เงินไม่มี
เงินไม่มี
มีหัวใจนี่แหละ
เอาแล้วทำไงอ่ะแล้วก็ซื้อ
เดินเดิน
อืม
อะไรกันยังไงอ่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ค่อยซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้ออะไรตา
อ๋อไปกินไปนอนเอาดาบหน้าใช่ไหมนี่เขาว่า
ใช่
ไปก็ก็มีเขานึ่งข้าวก็กินข้าวกินอะไรปกติธรรมดา
อ๋อ อ๋อสมัยก่อน
ไม่มีเงิน
ร้านขนมนมเนยไม่มีเหมือนทุกวันเนี่ย
ไม่มีเงินนะ
อืม
ไม่มีกาแฟไม่มี
เออ
เอ็มร้อยนะโอ้
ไม่มี ไม่มี
โอ้ยใครเขากินกาแฟกันสมัยนั้นไม่กินกาแฟเนาะ
โหย ไม่กินกาแฟเหรอตา
มันไม่มีกาแฟไม่
ไม่มีกาแฟ
ไม่
ไม่
อีก
รู้จักกาแฟ
ไม่มีไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกาแฟ
อืม
สุดๆคงมีน้ำมะตูมเนาะอ้าวอย่าพึ่งอย่าพึ่งพูดเรื่องนั้นไม่ต้องพูด
เหล้าขาวเหล้า เหรอ
มันจะติดเหลือง
เหรอ
เออ
เออ
มีแต่ของโบราณเนาะ
เอาเอา น้ำร้อนน้ำร้อนมะตูมได้ไหม มีไหม
ก็ยังไม่มี
ยังไม่มีอีก
ยังไม่มี
มีแต่ข้อขาวเนาะตาเนาะ
อ๋ออย่าพึ่ง พึ่งพูดแอลกอฮอล์อย่าพึ่งพูดอย่า
ไม่ไม่ไม่พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้
อ่า โอ้โหพ่อเกือบหลุดแล้ว
อืม
มีแต่น้ำขาวเนาะตาเนาะขาวในแก้วเนาะ
พ่อ อืม อ๋อ แล้ว
มีแต่สี่สิบ
จีบได้นานเท่าไหร่ถึงได้ไปขอนะพ่อนานขนาดไหน
โอ้โห จนกว่าว่ารู้ว่า
เออ
คือเราเนี่ย
เออ
รักเขามากนะ
โอ
รักเขามากโอ้
รักเขา
้
โหรัก
มากนะ
รักเขามากเนาะ
รักมาก
นอนหลับยังฝันเห็นหน้าเลยนะ
นอนหลับฝันเห็นหน้าเลย
ต้องงั้นแสดงว่ารักมากใช่ไหม
รักมาก
ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
โอ้โห
มันอยู่กันไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ
กระสายกระสับไหมพ่อโอ้โหเนาะ
อ๋อต้องรักกันมากถึงจะถึงจะเริ่มขอเนาะจะขอนะบัดนี้เนาะ
นานเท่าไหร่กี่เดือนกี่ปีพ่อถึงได้ไปขอตกลงปรงใจกันกี่ปี
ไปขอ
กี่ปีพ่อกี่ปี โหเป็นปีเลยมั้งนี่
ฮะ
ถึง
ยายเนี่ยสองปีนะ
สองปี
ยายสอง
เดี๋ยว
พ่อตา
ปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินข้ามเขาไปจีบสองปีบอกครับตา
สองปี
ไม่ใช่
เออ
จีบกัน
ตรงนี้ตรงที่ได้นี่
เออ
ตรงที่ไปจีบนี่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วนะอะไรได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นี้ไปอพยพไปอยู่ที่คมคำช้อยก็เหมือนกับ้คุยกับพระอาจารย์นั่นแหละ
โอ ย
นิคมคำสร้อยโน่นไปเจอยายสมควรที่นิคม
โอ้
อืม
คำสร้อย
อ๋อต้องมาสร้อยนะ
อ๋อไอ้ที่อะไรนะนะไอ้ทหารผ่านศึก
ที่นาแกนี่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ได้
ที่ทหารผ่านศึกอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้แถวนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
แถวแถวนี้แถวนี้เหนื่อยเปล่าใช่ไหมตา
เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยเปล่าโอ
เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยเปล่าเลยไม่ได้เลย
ประสบการณ์
้
อุตส่าห์อุตส่าห์ข้าม
โชคโชน
โอ้โหไม่ได้ง่ายนะ
เขา
ไม่ง่ายครับ
ฟัง
ไม่เหมือนทุกวันนี้แน่นอน
แน่ผมว่าจะว่าอยู่พ่อว่าก่อนแล้วเอ้า
โอ
ไม่เหมือนทุกวันนะพ่อทำไมพ่อรู้ว่าทุกวัน
้ ไม่เหมือนทุกวันนี้
ฮัลโหล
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 คิดถึงผมไหมครับ
โอ้ยคิดถึง
เออ
เออ
ครับคิดถึงครับ
นี่ทุกวันนี้น่ะไม่ต้องใช้ตัวนี้
เออ เรียบร้อยใช่ไหมตา
โอ
ทุกวันนี้เรียบร้
แค่นี้เรียบร้อยเลย
้
อยเลย
โอ้โห
ส่งไลน์นะพ่อ
ใช่
ติ้ง
<laughs> แล้วแล้วแล้วไปขอครั้งแรกที่เขาไม่ตกลงเขาว่ายังไงบ้าง
เออเขาว่าไง
เขาบอกว่าไม่พร้อม
ไม่พร้อม
โอ้เขาพูดน่าฟังเนาะ
ใช่ไม่พร้อม
ไม่ไม่ปฏิเสธแต่ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อม
แล้วพ่อข้อเสนอพ่อมีเงินมีอะไรให้ไหม
ก็ยังไม่มี
ไม่มีเอาแล้วพ่อไปขอยังไงไม่มีเงิน
เอ้า ไม่มีไม่มี
ก็แล้วเขายังไม่เรียกมาเขายังไม่พร้อม
ไปให้เขา
เออ
อืม
เออไม่มีเงิน
พ่อเขาพร้อมแล้วเขาก็เรียกมา
เงินไม่มีก็ให้วัวดิสมัยก่อน
อ๋อ เอาตกลงปรงใจกันแล้วนี่ขอเท่าไหร่พ่ออ่ะ
เออ
สั้นๆเลยอ่ะ
ก็บอกกันแล้วว่าสี่พัน
สี่พันสี่พันดอลลาร์ใช่ไหมพ่อ
สี่พันหนึ่งร้อย
โอ้โหโดนล่ามาที่ไหนอีก
สี่พันบาท
สี่พันบาท
เท่าไหร่เศษมีเศษไหม
สี่พันบาท
หนึ่งร้อยเก้าบาท
จำ โอ้โหจำหนึ่งร้อยเก้าบาทได้ด้วย
สี่พันกับหนึ่งร้อยเก้าบาท
พันหนึ่งร้อยเก้าบาท
เอางี้นะเอฟ
เมื่อ
ซี นะสี่พัน
เมื่อกี่ปีที่แล้วกี่ปีแล้ว
สี่พันนี่
สี่สิบเท่าไหร่
โอ้ยเกิน
ห้าสิบปี
ตั้งแต่พศ
เกิน
สองพันห้าร้อยยี่
เกินสี่สิบปี
สิบสองยี่สามยี่สาม
ยี่สิบสามผมเกิดแล้ว
โอ้ยี่สิบสามผมเป็นหนุ่มแล้ว
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเท่าไหร่แล้วพี่สี่สิบปีสี่สิบสามปี
มาแต่งสองพัน
สี่สิบสาม
แต่งโอ้แต่งสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ใช่ยี่สิบห้า
สี่สิบปี
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ยี่สิบห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ยี่สิบห้าไม่ใช่คือสองพันร้อยยี่สิบห้านะอาอายุตายี่สิบห้าปีตาแต่งนะแต่ว่า สองพันห้าร้อยเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
ประมาณนี้แหละ
ยี่สิบสองอายุป้าแตนสี่สิบสอง
อืมประมาณนี้แหละ
ต้องปียี่สิบเอ็ดแต่งเพราะว่าอย่างนั้นมันจะท้องก่อนแต่งนะครับ
เอา
ใช่ ก็จะฟ้องว่าแต่ง
ถ้าถ้าสี่พันสมัยก่อนถ้าคูณเดี๋ยวนี้เนาะก็น่าจะประมาณสี่แสนเนาะ
เอาก็มีครูครูคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านบ้านเขาเอ่อบ้านเขายายสมควรนะแต่งเท่ากัน
อืม
อืม
แต่งเท่ากันครับ
ก็ค่าแรงประมาณสี่สิบสองบาทขั้นต่ำเมื่อก่อนนี้
พ่อพ่อเงินสี่พันมันเป็นใบอะไรพ่อมันเป็นแบบไหน
เขาก็เป็นแบงค์ร้อยอะเนาะ
แบงค์ร้อยนี่เหรอ
แบงค์ร้อยแบงค์
แบงค์ร้อยสมัยเก่าๆเคยเห็นไหมเกิดทันไหม้แบงค์ร้อยสมัยเก่า
โอ เกิดทันอยู่พ่อแต่
เนาะ
แบงค์ใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่
ที่เป็นแบงค์ใหญ่ๆเออ
แบงค์ใหญ่ๆพ่อสี่พันเปรียบเทียบหน่อย
แบงค์แบงค์ ฮะ
เปรียบเทียบหน่อยสี่พันสมัยนั้นกับสมัยนี้เท่ากับสี่ล้านและสี่
อืมอืมสี่พัน เปรียบเทียบ
ไม่
แสน
เปรียบเทียบ
โอ้ไม่ถือ
สี่แสนเนาะ
อย่างอย่างมากก็สี่แสน
สี่แสนเนาะ
อืมถ้าเปรียบเทียบ
อ๋อครับ
เพราะว่า
ไม่ถึงหรอกมั้ง
ไม่สลึงสลึงหนึ่ง
สาม
เพราะข้าวเกวียนหนึ่งประมาณสามพันบาทตอนนั้น
มัน
เนาะ
ก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่
สลึงหนึ่งซื้อส้มตำได้อ่ะ สมัยนั้นใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงรุ่นนั้น
ตาตาตาใช้เงินยังใช้เงินห้าบาทสิบ
อืม
นั่นห้าบาทสิบบาทอยู่
บาทอยู่เออใช้เงินแบ่งใบสิบนะเคยเห็นไหม
แบงค์ใบสิบ
ใบสิบนะ
อืม
ไม่เคยเกิดเกิดทันอยู่แป๊บแป๊บ
อ่า
ทันอยู่ไป
เพราะว่า
มีเหรียญ
ไปสิบ
พี่ชายผมพี่สาวผมพี่ชายผมสองคนแต่งแต่งประมาณนั่นแหละก็แต่งสี่พันหมดทุกคน
ห้าเก้าเหลี่ยม
อืมนี่
ทุกคนก็สี่พัน
น่าสี่พันเด้อ
โอ้โห
สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่
สี่พันนี่ก็สี่แสนแหละ
อืม อ่า
ถ้าทุกวันนี้เงินสี่
อันนี้เขาเก้าเป็นหลัก
นะ
เก้าเป็นหลักก็ต้องต้องให้ ถ้าสี่พันก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
อืม
โอ้เก้าร้อยมันจะเยอะไปนะ
อ่า
โอ้ ก็สรุปแล้วคือว่า การ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าของตานะ
การมีคู่ในสมัยก่อนน่ะมันไม่ได้ง่ายเลยนะพ่อเนาะมันยากนะฉะนั้นแล้ว
สี่พัน โอ้โห รักการจริงจังไม่เหมือนทุกวันนี้
เออ
อื
เด้อ
รักจริงจัง
ม
ไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร
ตะบองยอดเพชร
ครับ
ใช่แล้วทุกวันนี้
อืม
รักกันอะไร
รักกัน
เออ
อืม
ไม่พูดไม่พูดพ่อก็คือเอาสรุปแล้วคือเป็นเป็นเอ่อประสบการณ์ชีวิตของ
ไม่พูด อืม ตาชาญ
ตาชาญว่าการที่จะเราจะรักกันนี่มันต้องใช้เวลา
ใช่
เนาะต้องใช้
อืม
ได้มาแล้ว
ความ ต้อง
ไม่เคยตบเคยตี
อ่
นั่น
เออ
าครับ
อืม
จริงๆ
เคยตบเคยตี
จริง
สาบานได้เลย
ครับผมสาบานได้เลยครับผม
ๆอย่างนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันเนาะ
ดูแลอย่างดีเลยใช่ไหม
ดูแล
อุทาหรณ์ให้ชนรุ่นหลัง
ครับ
ได้ดูชีวิตตาชาญไว้
อืม
ตาชาญ
ต้องเอาเยี่ยงอย่างนะ
ยังอย่าง
รักเดียวใจเดียว
เรามี ต้องรักเดียวใจเดียวถ้ามีแล้วต้องถนอมไว้
เออ
เนาะ
ใช่
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณตาชาญ
ถ้าหากหล่อเหมือนอนุวัฒน์
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่แน่
เอาไป
อันนี้เขาเขาสายเปย์แล้วพ่อ
เหรอ
สายเปย์แล้ว
สายเปย์สายใจ
อยู่อยู่นิ่งๆแบบนี้อย่านะ
รู้แล้ว
กินน่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นไหมมาลงที่เรา
โอ้ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึง
คุยเรื่องตาชาญ
ผมผมนี่ผมนี่เหมือนสายเปย์แต่ตัวจริงแล้วไม่เปย์พ่อ
คุยแล้วตาชาญไม่ไม่ต้องพูดถึง ไม่เชื่อ
เอา สำหรับคลิปนี้มาแค่นี้นะครับ
โอเคนะครับสำหรับ
ครับขอบคุณ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปนี้ก็
มาก
นะครับ
จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับคลิปนี้ขอจบก่อนนะครับ
อ้าวมามาหาเรื่องให้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดี
คน
ผมอีกเมื่อกี้อะไรมาตรงนี้
ครับ
อ่ารอ
คนจิตใจเดียวนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตรงกันข้ามนะ
ไหนนี่เหรอ
ติดตามให้กับที
ข้าม
นี่เหรอ
ซี Channel ด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ใช่เหรอ